สวัสดีครับ ผมนายวาสุ สมบูรณ์ผลอยู่ชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่สี่ทับหนึ่งเลขที่ สี่ จากโรงเรียนธรรมปัญญา ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของเลขยกกำลัง ที่ตัวผมนั้นได้ทำการอัดคลิปวิดีโอเอาไว้ โดยที่คลิปวิดีโอนั้นเป็นคลิปวิดีโอที่ตัวผมอธิบายเรื่องต่างๆของเลขยกกำลัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมบัติหรือบทนิยาม เอาล่ะอย่ามัวเสียเวลากันได้แล้ว เราไปรับชมคลิปกันได้เลยภายใน สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับวิชาคณิตสำหรับวิทย์ ในหัวข้อวันนี้ก็คือเลขยกกำลัง หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเลขยกกำลังคืออะไรและมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมาสรุปและอธิบายในหัวข้อที่ผมเตรียมมาให้นะครับ โดยเลขยกกำลังคืออะไรนะครับ เลขยกกำลังคือการเขียนหรือการเขียนตัวเลขการคูณแบบซ้ำๆกันให้อยู่ในรูปที่สั้นลง โดยมีส่วนประกอบก็คือฐาน คือตัวเลขที่ถูกคูณ และเลขชี้กำลังที่เป็นจำนวนครั้งที่คูณ เช่นสองกำลังสามอ่านว่าสองยกกำลังสามซึ่งหมายถึงสองคูณกันสามครั้ง เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอีกข้อนึงนะครับ ก็จะเป็น สองยกกำลังสี่ซึ่งในข้อนี้จะหมายถึงสองคูณกันสี่ครั้ง หรือสองคูณสองคูณสองคูณสอง ซึ่งจะหมายความว่าสองยกกำลังสี่จะหมายถึงมีสอง สี่ตัว ที่ถูกคูณกันอะไรพวกนี้สรุปง่ายๆนะครับเลขยกกำลังก็คือการคูณซ้ำๆกันในรูปแบบที่สั้นลงโดยจะมีส่วนประกอบก็คือฐานแล้วก็เลขชี้กำลังต่อมานะครับมาเรื่องของสมบัติยกกำลังโดยสมบัติของเลขยกกำลังมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดสมบัติและ สมบัติที่หนึ่งถึงห้าจะเป็นสมบัติหลักที่เราอาจจะได้เจอได้บ่อยครั้งมาเริ่มกันที่สมบัติแรกครับสมบัติแรก สมบัติที่หนึ่ง a กำลัง m คูณ a กำลัง n จะมีค่าเท่ากับ a กำลัง m บวก n สมบัติในข้อนี้จะหมายถึงถ้าหากมีฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันตัวอย่างก็คือสองกำลังสี่คูณกับสองกำลังหนึ่งหมายถึงสองเฉยๆก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าในข้อนี้จะเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเพราะว่าฐานเหมือนกันก็จะมีค่าเท่ากับสองกำลังสี่บวกหนึ่ง ถ้าก็สองกำลังสี่บวกหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับสี่บวกหนึ่งเป็นห้าถ้าเกิดว่าข้อนี้จะตอบสองกำลังห้านั่นเองครับ ส่วนต่อมาสมบัติอันที่สอง a กำลัง m หาร a กำลัง n จะมีค่าเท่ากับ a กำลัง m ลบ n สมบัติในข้อนี้คือฐานเหมือนกันเอามาหารกันเลขชี้กำลังเอามาลบกันตัวอย่างก็คือสองกำลังสามหารกับสองกำลังหนึ่งหรือว่าสองเฉยๆก็ได้นะครับ ถ้าเอามาหารกันฐานเหมือนกันก็คือเลขสองทั้งคู่เอาเลขชี้กำลังมาลบกันก็คือสองกำลังสามลบกับหนึ่ง ตรงนี้จะหมายถึงสองกำลังหนึ่งนะครับ จะมีค่าเท่ากับ สองกำลังสองอย่างนี้ต่อมานะครับสมบัติที่สามสมบัติการยกกำลังซ้อน a กำลัง m ทั้งหมดยกด้วยกำลัง n จะมีค่าเท่ากับ a กำลัง mn ก็คือเอา m กับ n เอา n มาคูณกับ m นั่นเองครับ ตัวอย่างนะครับสองกำลังสี่ทั้งหมดยกกำลังสองในข้อนี้ก็จะหมายความว่ามีค่าเท่ากับสองกำลังสี่คูณสองก็คือการเอาเลขชี้กำลังตัวด้านนอกเอามาคูณกับเลขชี้กำลังตัวด้านในครับถ้าก็ว่าสองกำลังสี่คูณสองก็จะมีค่าเท่ากับสองกำลังแปดแค่นี้ครับ ต่อมาสมบัติอันที่สี่ a b ทั้งหมดยกกำลัง n จะมีค่าเท่ากับ a กำลัง n b กำลัง n เหมือนกับสมบัติอันที่สามเลยแต่แค่จะมีอีกตัวหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องตัวอย่างก็คือ สอง x ทั้งหมดยกกำลังสองในข้อนี้ก็จะหมายถึงการกระจายกำลังสองเข้ามาหาสองตัวนี้ โดยสองกับ x เนี่ยจะมีกำลังหนึ่งอยู่เท่ากับว่าเวลาเรากำลังกระจายเวลาเอาเลขชี้กำลังกระจายเข้ามาหาแต่ละตัวเนี่ยก็คือเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันเท่ากับว่าสองตัวนี้จะมีสองกำลังหนึ่งอยู่เท่ากับว่าสองคูณหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับสองและ x ก็จะมีค่าเท่ากับ x กำลังสองแค่นี้ครับ ต่อมานะครับสมบัติอันที่ห้า a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n จะมีค่าเท่ากับ a กำลัง n ส่วนด้วย b กำลัง n ตัวอย่างนะครับคือสองส่วนสามทั้งหมดยกกำลังสองเราก็แค่กระจายกำลังเข้ามาหาแต่ละตัวครับทั้งหมดข้างบนก็จะกลายเป็นสองกำลังสองส่วนด้วยสามกำลังสองทั้งบนและล่างคล้ายๆกับสมบัติที่สี่แล้วก็สมบัติที่สามนั่นเองครับต่อมานะครับสมบัติอันที่หก a กำลังลบ n จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n ในข้อนี้ก็จะหมายถึงหากมีเลขชี้กำลังที่ติดลบเราจะย้ายลงไปด้านล่างหรือย้ายเอามาหารหรือที่เรียกว่าย้ายมาเป็นตัวส่วนตัวอย่างก็คือสองกำลังลบหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนเอาเลขตัวนี้ย้ายลงมาด้านล่างหรือหรือที่เราเรียกว่าเศษส่วนจะกลายเป็นสองกำลังหนึ่งซึ่งสองกำลังหนึ่งเราจะไม่เขียนเลขหนึ่งนะครับเราจะเขียนว่าสองเฉยๆเท่ากับว่าสองกำลังลบหนึ่งจะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองแค่นี้ครับต่อมานะครับ a กำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งโดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์ในข้อนี้ตัวอย่างก็คือสองกำลังศูนย์หรือสี่กำลังศูนย์หรือสิบกำลังศูนย์โดยทั้งหมดตัวเลขที่ยกกำลังศูนย์จะมีค่าเท่ากับหนึ่งยกเว้นศูนย์กำลังศูนย์ซึ่งศูนย์กำลังศูนย์เวลาเราเขียนในรูปอย่างนี้มันมักจะตอบว่าไม่มีคำตอบหรือหาค่าไม่ได้หรือคำตอบเนี่ยไม่มีอะไรพวกนี้และนี่คือทั้งหมดของสมบัติของเลขยกกำลังครับโดยจะมีทั้งหมดเจ็ดสมบัติต่อมานะครับมาเรื่องของบทนิยามโดยในบทนิยามในข้อนี้กำหนดให้ a เป็นจำนวนจริงและ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าหนึ่งถ้า a มีรากที่ n แล้ว a ยกกำลังหนึ่งส่วน n จะมีค่าเท่ากับรากที่ n ของ a โดยข้อนี้หมายความว่าไงครับหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เลขสมมติว่านี่คือตัวเลขครับยกตัวอย่างเลขสองกำลังอ่าสามส่วนสี่ไอตัวที่มันเป็นเลขชี้กำลังที่มันเป็นตัวส่วนของเลขชี้กำลังก็คือสี่ตรงเนี้ยจะหมายถึงรากส่วนไอกำลังสามข้างบนเนี่ยจะหมายถึงเลขยกกำลังของไอตัวเลขที่มันเป็นเลขฐานก็เท่ากับว่าในตัวอย่างที่ผมให้มาเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับรากที่สี่ของสองยกกำลังสามแค่นี้ครับนี่คือบทนิยามอันแรกครับบทนิยามต่อมานะครับบทนิยามนี้คือกำหนด a เป็นจำนวนจริงโดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์และ mn เป็นจำนวนเต็มซึ่ง n มากกว่าศูนย์โดยที่หรมหรือหารร่วมมากของ m และ n เท่ากับหนึ่งถ้า a กำลังหนึ่งส่วน m เป็นจำนวนจริงแล้ว a กำลัง m ส่วน n จะมีค่าเท่ากับ a กำลังหนึ่งส่วน n ทั้งหมดยกกำลัง n ซึ่งในข้อนี้จะเกี่ยวกับพวกสมบัติของเลขยกกำลังด้วยนะครับก็คือสมบัติการยกกำลังซ้อน ข้อนี้ตัวอย่างโจทย์ก็คือเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้นะครับเพื่อความเข้าใจสองกำลังสามส่วนสองในข้อนี้จะหมายถึงการนำเลขชี้กำลังของตัวนี้ จากสมบัติของเลขยกกำลังนะครับ สมบัติการเลขยกกำลังซ้อน เราสามารถดึงเลขยกกำลังของไอ้ตัวนี้ ที่ผมหมายถึงไอ้ไอ้บทนิยามที่แล้วนะครับว่าไอ้เลขยกกำลังข้างบนที่มันตัวเนี้ยไอ้ที่ผมวงเลขสามไว้มันคือเลขยกกำลังของสองถ้าเกิดว่าเวลาเราดึงออกมาเนี่ยสามตัวเนี้ยมันจะคูณกับหนึ่งอยู่ ซึ่งจะหมายความว่าสองยกกำลังหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสาม เวลาเราทำกลับกันก็แค่เอาสามตัวนี้กระจายเข้ามาหา เลขชี้กำลังข้างในก็จะมีค่าเท่ากับสองกำลังหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองตัวนี้ก็จะคูณกับสาม จะมีค่าเท่ากับ สองยกกำลังสามส่วนสอง อันนี้ครับคือบทนิยามของอันที่สอง นะครับเรามาทำโจทย์กันบ้างดีกว่า ในโจทย์ข้อนี้นะครับโจทย์ก็คือหนึ่งส่วนเจ็ดทั้งหมดยกกำลัง x กำลังสองบวก สี่ x ลบสิบเก้ามีค่าน้อยกว่าหนึ่งส่วนเจ็ดสิบเก้าทั้งหมดยกกำลัง x ลบสองซึ่งในข้อนี้เราต้องทำการทำให้ตัวฐานทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวามีค่าที่เท่ากัน เพื่อที่เราจะสามารถดึงเลขชี้กำลังของตัวบนของแต่ละฝั่งเนี่ยเอามาแก้สมการหาค่า x ต่อได้นะครับ โดยข้อนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของ exponential ซึ่ง exponential exponential จะเป็นการแก้สมการ หรือเกี่ยวกับการแก้สมการอ่าค่าหาค่า x ในรูปแบบอ่าในเป็นรูปแบบของเลขยกกำลังอะไรพวกนี้ยกกำลังสองหรือยกกำลังที่มากกว่าสองอะไรพวกนี้ ซึ่งในโจทย์นี้ ไอ้ฝั่งซ้ายจะเป็นหนึ่งส่วนเจ็ดทั้งหมดยกกำลัง x กำลังสอง บวก สี่ x ลบสิบเก้า มีค่าน้อยกว่าหนึ่งส่วนสี่สิบเก้าเนี่ยเราสามารถแปลงให้กลายเป็นเลขเจ็ดได้ เพราะว่าเราพยายามให้ตัว ฐานของแต่ละฝั่งเท่ากันจะมีค่าโดยในสี่สิบเก้าเนี่ยก็จะได้เจ็ดกำลังสองอย่างนี้ครับ พอเราได้เจ็ดกำลังสองอย่างนี้ เราสามารถ ทำในรูปแบบของสมบัติของเลขยกกำลังก็คือการกระจายเลขชี้กำลังเข้าไป เท่ากับว่าเราต้องทำการดึงเลขกำลังสองตัวนี้ออกมานอกวงเล็บ เวลาเราดึงออกมาแล้วเนี่ย สองตรงนี้จะไปคูณกับเลขชี้กำลังที่อยู่ด้านนอกก็จะมีค่าเท่ากับสองเลขชี้กำลังตัวนี้ก็จะไปคูณกับ x ลบสองที่อยู่นอกวงเล็บอ้าวแต่ทำไมหนึ่งเนี่ยมันไม่มี มันไม่มีเป็น r หนึ่งอ่ะทำไมเราสามารถดึงออกมาได้เลยโดยที่ตัวเลขข้างบนเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยเพราะว่าด้วยความที่เป็นหนึ่ง หนึ่งเวลาเรายกกำลังอะไรจะมีค่าเท่ากับหนึ่งดังนั้นเราก็สามารถถอดหรือดึงดึงตัวร่วมคือดึงเลขชี้กำลังออกมาได้เลยนะครับ เท่ากับว่าในโจทย์เนี่ยเราก็จะได้ x กำลังสองพอเวลาเราถามมันก็เนี่ยเอาเลขชี้กำลังมาแก้สมการก็จะเป็น x กำลังสองบวก สี่ x ลบสิบเก้า มีค่าน้อยกว่าสองตัวนี้กระจายเข้ามาหาทีละตัวสองก็จะมากระจายเข้ามาหาก็จะได้ สอง x ลบสี่ หลังจากนั้นก็มาแก้สมการโดยเราทำการย้ายทั้งหมดไปฝั่งขวาเอ้ยไม่ใช่ดิไปฝั่งซ้ายให้หมด เท่ากับว่า x กำลังสองบวก บวกอะไรครับบวก สี่ x สี่ x ตัวนี้ก็จะมาลบกับสองเพราะว่าสองย้ายจากฝั่ง ย้ายจากบวกเป็นลบเท่ากับว่า สี่ x ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับเหลือแค่เลขสองตัวเดียวเพราะว่าสี่ลบสองก็จะเหลือสอง ลบสิบเก้าลบสี่ย้ายมาเป็นบวกลบสิบเก้าบวกสี่ก็จะมีค่าเท่ากับลบสิบห้า น้อยกว่าศูนย์ฝั่งขวาย้ายออกมาหมดแล้วย้ายออกมาไปหมดแล้วก็จะมีเหลือแค่ศูนย์ และทีนี้ในรูปแบบอย่างนี้สามารถแก้เป็นสมการกำลังสองได้โดยทำการแบ่งออกมาเป็นสองวงเล็บอย่างนี้ นะอย่างนี้ก่อน ทั้งหมดก็จะมีค่าน้อยกว่าศูนย์ในวงเล็บแรกในวงเล็บแรกอะไรเราต้องดูก่อนว่าตัวหลังของแต่ละตัวเนี่ยอะไรคูณกันได้สิบห้าแล้วบวกลบกันได้สองตัวนั้นก็คือโฆษณาเด้งตัวนั้นก็คือ ห้ากับสามครับแต่ทีนี้ตัวตรงกลางเนี่ยมันเกิดจากการที่ หลัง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 คูณหน้าแล้วก็เอาหน้าคูณหลังเนี่ยเอามาบวกกันนะครับเท่ากับว่าตัวตรงกลางมันเป็นบวกคือจำนวนที่มากกว่าจำนวนมากกว่าที่เป็นบวกก็คือห้าโดยที่ไอ้คำตอบตัวนี้ก็คือห้ามากกว่าสามเท่ากับว่าห้าจะกลายเป็นบวกตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบ แต่ว่าในข้อนี้ เราเขียนสรุปได้เลยว่า x มีค่าน้อยกว่า ลบห้าอีกฝั่งนึงก็จะเป็น x มีค่าน้อยกว่า บวกสามอย่างนี้ครับ แล้วทีนี้เวลาเราทำเป็นไอ้เวลาเราแก้เราแก้อสมการเราก็ต้องเขียนกราฟ กราฟก็คือลบห้ากับสาม บวกลบแล้วก็บวก จุดของแต่ละจุดจะเป็นจุดโปร่งเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเลขน้อยกว่าน้อยกว่าก็คือมันไม่มีน้อยกว่าหรือเท่ากับแสดงว่ามันไม่เอาเลขตัวนี้ x น้อยกว่าลบห้าน้อยกว่าต้องชี้ไปหาฝั่งบวก ไอ้ชี้ต้องชี้ไปทางลบเพราะมันน้อยกว่าส่วน x น้อยกว่าสามก็ต้องชี้ไปหาทางลบเหมือนกันเท่ากับว่า ทั้งสองกราฟมันชี้เข้ามาหาชี้เข้าหากันเท่ากับว่าในกราฟตรงนี้ก็เราก็จะได้คำตอบแล้วครับว่าเออเราเราจะได้ช่วงของอสมการแล้วช่วงก็คือเปิด ลบห้า สามเปิดสามอย่างนี้ จบครับ เท่ากับว่าคำตอบของสมการในข้อนี้ก็คือเปิดลบห้าแล้วก็เปิดสาม นะครับสำหรับคำตอบของโจทย์อสมการในข้อนี้และนี่ทั้งหมดก็คือ คลิปในวันนี้นะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็เอาความรู้ที่ผมได้สอนไปเนี่ยไปใช้หรือไปต่อยอดอะไรก็ได้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงและขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยสำหรับคลิปวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ้าว เฮ้ย นี่คุณยังไม่กลับกันอีกเหรอเนี่ย แต่ก็นะ คิดว่าน่าเบื่อและน่าอึดอัดสักขนาดเนี้ยใครทนดูได้ก็แปลกละ แต่ก็ช่างมันเถอะ ผมก็ต้องขอบขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ คลิปนี้ถูกจัดทำขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับวิทย์สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ